ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมเอาบอนสี4อย่างที่หายากนะคะ เป็นบอนสีเก่าแก่โบราณมาให้ชมกันนะคะ4ตัวมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลย อันแรกก็คือ กวนอิมนะคะ ใบพลิ้วยาวสวยอ่อนช้อยนะคะ เป็นริ้วๆข้างๆนะคะ กระดูกใบสีเขียวอ่อนๆ และมีสีขาวนะคะ มีจุดแดงตรงสะดือ อันนี้เป็นใบอ่อนที่แทงขึ้นมาใหม่นะคะ ก้านใบจะเป็นสีขาวเขียวอ่อนๆนะคะ พอโตขึ้นก้านจะเป็นสีเขียวเนาะค่ะ เป็นบอนสีเก่าแก่ที่หายากราคาตอนนี้พุ่งขึ้นมากเลยนะคะ กวนอิม อันที่2ก็คือฮกหลงที่ขึ้นยานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะให้หัวยากมากเลยนะคะ อันนี้ ใบจะบางนะคะ กระดูกใบสีขาวเขียวมีขาวขอบๆนิดนึงนะคะ ถ้ากัดสีเต็มที่จะเป็นชมพูทั้งใบเลยนะคะ ใบพลิ้วสวยยาว ใบคล้ายเป็น ใบกวนอิมยาวๆแบบนี้นะคะ เป็นบอนใบไทยสวยมากนะคะ อันที่3นะคะ ป้อมอยากให้ดูตัวนี้ก็คืออิเหนาของเรา อิเหนาของป้อมก็ใบใหญ่สวยนะคะ แต่ไม่ค่อยให้หัว ไม่ค่อยให้หน่อมาใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ กัดสีสวยเหมือนกันนะคะ บีบมะนาวใส่ในโคนก็กัดสี แต่ก็ชอบแสงแดดรำไรเนาะ ไม่ชอบแดดมาก บอนทุกอันจะไม่ค่อยชอบแสงแดดเต็มๆนะคะ ชอบแดดรำไร อันที่4ก็คือนี่เลย เจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ เป็นบอนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยร.5 ท่านนำเข้ามาจากยุโรปนะคะ สวยมากๆเลย อันนี้ป้อมชอบมากๆ ชอบมากทุกต้นละค่ะ เป็นบอนไทยเก่าแก่อายุเป็น100-200 ปีมาแล้วเนาะ อันนี้หลังใบเขาจะ ด่างทะลุแบบนี้เลยนะคะ ด่างทะลุหลังใบแบบนี้เลย ข้างหลังกระดูกก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นชมพูม่วงๆแดงๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังใบฮกหลงกันเนาะ ฮกหลงหลังใบเป็นอย่างนี้ นะคะ เห็นไหมคะ หลังใบ เป็นบอนที่ควรหาสะสมนะคะ เห็นไหมคะ ก็ด่างทะลุหลังใบเหมือนกันนะคะ สะดือเขาจะแดงๆนะคะ ใบใหญ่มากฮกหลงจริงๆสูงได้เยอะมากนะคะ ป้อมเคยเห็นสูงเกือบเอวอะค่ะเนาะ แล้วก็เจ้ากรุงไกรเซอร์ก็สูงได้มากๆเลยเหมือนกัน ค่ะ ก็อยากจะเอามา ให้ดูกันนะคะ อยากจะเอาให้ดูกัน ถ้านักเลงบอนนะคะ ป้อมว่าคนที่ชอบรักบอนสีควรจะมีสะสมไว้บ้างนะคะ ก่อนที่ราคาจะแพงไปมากกว่านี้เนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะตัวนี้ค่ะ คือป้อมชอบมากๆค่ะ บอนสีกวนอิมนะคะ สวยมาก เพราะเขาจะเป็นสีขาวอ่อนช้อย สวยงาม ดูใจดีมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งเรานับถือเจ้าแม่กวนอิมด้วย ก็เลยชอบเป็นพิเศษเนาะค่ะ ก็อยากฝากไว้นะคะ บอนสีตัวนี้นะคะ อิเหนา บอนสีกวนอิมฮกหลง แล้วก็เจ้ากรุงไกรเซอร์ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจป้อมนะคะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของป้อมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องดูแลสุขภาพขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ